AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดต เอ่อ การปลูกผักสลัดนะครับผม ก็ อันนี้เป็นแปลงเพาะกล้าที่ตอนนี้กำลังจะย้าย เอามาใส่ในกระถางปลูกหรือถุงปลูกของผมครับ ที่จะปลูกหลังจากนี้ หลักการง่ายๆในการย้ายก็คือ เอาช้อนนะครับ เอาตรงปลายช้อนตรงนี้ เอ่อ งัดตรงตรงกระถางเพาะกล้าแต่ละต้นแต่ละต้นแล้วก็เอามาปลูกเอามาปลูกแล้วก็รดน้ำ ที่เราต้องมาปลูกกันตอนเช้ามืดเลยก็เพราะว่า ถ้าสายๆแดดมันจะแรงอะครับมันจะทำให้ เอ่อก้าของเราอะมันเฉาเพราะนั้นเราก็ต้องรีบปลูกให้มันแต่เช้ามืด เพื่อแสงที่ยังไม่ค่อยมีมากประมาณนี้แล้วก็รีบรดน้ำรีบอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันฟื้นตัวเร็วขึ้น มันก็จะมีบางต้น ที่สู้ไม่ไหวก็ตายไปบ้างนะครับเราก็จะคัดต้นที่โตๆในระดับเดียวๆกันเอามาปลูกแทน เพื่อจะทำให้เราไม่ต้อง สูญเสีย ดินเอ่อสูญเสียแปลงปลูกสูญเสียถุงปลูกไปนะครับเพราะถ้ามีบางต้นถ้าเราปลูกไปยังไงมันก็โตไม่ทันต้นอื่นๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราเสียเวลา เสียเวลาในการรดน้ำเสียเวลาสู้เราเอาไปปลูก รุ่นใหม่ต่อหลังจากนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะนั้นผมก็เลยต้องเตรียมดินเผื่อๆไว้ เอาไว้สำหรับปลูกรุ่นต่อๆไปในล็อตต่อไปได้เลย โดยดินพวกนี้เราก็ เราก็ใส่ถุงแล้วก็รดน้ำรดน้ำหมักรดอะไรไว้เพื่อให้มัน เพื่อให้มันเหมือนกับว่ามันหมักตัวมันเองเอาเอาไว้ประมาณอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้มันแห้งสูญเสีย สูญเสีย ธาตุอาหารอะไรต่างๆเพื่อมันแห้งเราก็เอามารดน้ำแล้วก็พร้อมที่จะใส่ปุ๋ยในรุ่นต่อๆไปได้เลย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นการปลูกผักสลัดแบบคนเดียวอย่างนี้มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับมันจะต้องบริหารจัดการทั้งเรื่องเวลาเรื่องอะไรหลายๆอย่างส่วนในนู้นก็จะเป็นรุ่น รุ่นที่ที่ผมจะเก็บในรอบหน้าประมาณวันที่ วันที่สามมั้งครับสามพฤษภาก็จะดีเก็บละ ไม่รู้ว่ามันจะโตได้มากแค่ไหนก็ต้องลองลุ้นดูซึ่งในแต่ละคืนอย่างเงี้ยมันก็จะโตเร็วมากๆถ้าเราลดลดด้วยน้ำหมักในตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเช้ามามันเราก็จะเห็นเลยว่าใบมันจะใหญ่ขึ้น ทันตาเห็นเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องแต่ก็มีบางต้นนะครับที่มันก็ไม่ได้โตอะไรมากเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีบางต้นที่มันเติบโตมาการปลูกผักสลัดแบบ แบบ เกษตรอินทรีย์กับแบบอินทรีย์อย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องยอมรับทำใจตรงนี้ไปอะครับ เพราะว่าบางต้นมันจะไม่โตเท่าต้น ต้นอีกอีกต้นแน่ๆบางต้นมันก็อาจจะได้ปุ๋ยได้ดินหรือตัวสภาพ ต้นมันเองมีสภาพที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว มันก็เลยโตช้ามันก็มีส่วนหมดเลยอะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องประเมินคร่าวๆเอาว่าเออมันได้แค่ไหนหรืออะไรยังไง โอเคครับ ยังไงก็ แวะมาอัปเดตข่าวคราว ผักสลัดของผมให้เพื่อนๆทราบว่าเดี๋ยวนี้ผมจะพยายาม ไม่ให้มัน ทิ้งระยะเวลานานจนถึงสองอาทิตย์สามอาทิตย์อย่างเงี้ยครับกว่าจะได้ล็อตใหม่ผมจะพยายามทำให้มันได้ทุกๆอาทิตย์ แต่มันก็จะเหนื่อยตรงที่เราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องปุ๋ยให้ดีๆว่าเราต้องเก็บปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เพียงพอต่อการใช้ในการ ทำผักสลัดของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีหลายๆอย่างที่เราต้อง ต้องวางแผนต้องจัดการให้มันดีแล้ว เราทำคนเดียวเราก็อาจจะต้องวางแผนดีๆเหนื่อย เหนื่อยหน่อยแต่เราก็ต้องทำให้มันให้มันได้ตามตามครบรอบของมันเพื่อไม่ให้เราขาดลูกค้าลูกค้าประจำเราก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปลูกให้มันทันรอบอะไรต่างๆประมาณนี้ครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับเพราะการกดใจเพราะการกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปของผมมากขึ้น วันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะได้ รอบนี้มันมีแค่ แค่แค่แปลงเดียว ก็น่าจะได้ประมาณสัก ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่าไม่รู้ครับเจ็ดสิบต้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ล็อตล็อตต่อไปจะเยอะหน่อยประมาณเกือบสองร้อยต้น เพราะฉะนั้นก็ ก็ว่ากันไปครับ โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะสายแล้วมันจะปลูกลำบาก คร่าวๆก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบว่าโอเคเราจะปลูกอย่างนี้นะ ตอนนี้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนี่ดินเปล่าที่เราหมักเอาไว้แล้วก็รดน้ำหมักทิ้งเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยวันนี้เราก็พร้อมปลูก โอเคครับสวัสดีครับ